เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วเปิดที่ใครเปิดที่ โอเคฮะนี่คือเหยื่อ
ไม่พี่เอาจริง
เหยื่อโดน เฮ้ย ไอเหยื่อหิว ตี โอเคฮะนี่คือไอ้มาดูหน้าเหยื่อที่โดนฮะ เนี่ยครับลุงตีฮะลุงตี โอเคฮะ
จังหวะนี้ครับยิงไปคนหนึ่ง
ลุงพีเขาหนี ลุงพีลุงพีเขาจะมาแล้ว
ตอนแรกครับผมยิงได้ตัวแล้ว
ลุงพีเขามาข้างหลังฮะ
ยิงไก่เลยว่าตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บนะฮะเจ็บนะฮะ
เจ็บนะเจ็บไหมสัมภาษณ์หน่อยเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บเลย
ไม่โดนเหรอ
หรือ
ไม่โดนไม่โดนเลยอ่ะ
โดนแค่เม็ดเดียวใช่ป่ะ
ไม่ใช่มันมีกางเกงมันไอ้นี่ไงกางเกงมันบังอยู่
ไม่เป็นไรฮะ คราวนี้เราจะยิงแม่นๆเลย
เก่ง ครับผมเดี๋ยวผมจะยิงกล้องให้ดูนะครับ
เฮ้ย
มีคนมาแล้ว มาเดี๋ยว เดี๋ยวโดน
สัตว์ไหนจะมาวะ
เออตัดคลิปเลย
โอเคฮะขอตัดไปช็อตเด็ดๆ
คลิป ตัดคลิปก่อน
เดินมาแล้วมาแล้ว เหยื่อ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 
เอาเหยื่อเลยนะครับ
ได้ได้อ่ะ มาดูหน้าลุงพีอ่ะมาดูหน้าหน้าลุงพี
นี่ครับหน้าลุงพีเรา
แล้วก็นี่ลุงพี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 
ลุงพีลุงพี ดีภูมิครับดีภูมิ
นี่อ่ะลุงพีอ่ะโทเทพฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ